อันนี้คือบลูเบอร์รี่นะคะที่สวนหลังบ้านที่เราปลูกเองนะคะ อันนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เต็มที่เดี๋ยว รออีกวันสองวันนะคะนี่ค่ะ อันนี้ยังเขียวอยู่นะคะ อันนี้ก็เริ่มแล้วนะคะทุกคน ต้นแรก ต้นที่สองนะคะ ก็ยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่ ค่ะ
Sofie, nå ringte klokka, du koker du krabbe? Sofie?
นี่นะคะ รออีกวันสองวันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องชีวิตในนอร์เวย์ชีวิตในนอร์เวย์วันนี้นะคะ เรากลับมาจากพักร้อนแล้วนะคะ อยู่ที่บ้านแล้ว ก็ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆ ไปทำกิจกรรมอะไรไปติดตามกันค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราถึงจุดหมายที่เราจะมาทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ เราอยู่ที่สนามฟุตบอลค่ะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะมาเตะฟุตบอลหรือมาเชียร์ฟุตบอล ติดตามกันให้ดีนะคะ ทุกคนและกิจกรรมที่เราจะมาทำวันนี้นะคะ ก็คือมาเก็บ ราสเบอร์รี่นะคะเพื่อนเห็นไหม เนี่ยที่สนามฟุตบอลด้านหลังนะคะ สนามฟุตบอล ในหมู่บ้านนะคะ ห่างจากบ้านประมาณ 500 เมตรค่ะ เนี่ยตลอดแนวเลยนะคะ คือต้นราสเบอร์รี่ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บพร้อมๆกันนะทุกคน เก็บไปแล้วก็กินไปนะคะทุกคน ราสเบอร์รี่นะคะที่ ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ลูกมันจะ ไม่ใหญ่เท่าปลูกที่สวนนะคะ แต่ก็รสชาติก็ หวานอร่อยค่ะ <laughs> ได้มาครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน ก่อนที่ จะไปพักร้อนนะคะ1 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็มาแอบดูนะคะ เขายังไม่แดงแล้วก็ยังไม่สุกเลยนะทุกคน แต่พอผ่านไป อาทิตย์หนึ่งนะคะ วันนี้มาดูโหสุกแบบ เยอะมากนะคะ ไวมากเลย เก็บไปกินไปนะคะทุกคน บิงกระแบข้อเสียคือเขาต้นเขามีหนามอะค่ะ บางทีเราอยากจะเก็บลูกที่อยู่ข้างในอะมันก็จะมีหนามนะทุกคน แต่ก็ สนุกดีค่ะ ความสุขใน ฤดูร้อนที่ นอร์เวย์นะคะ มีผลไม้ตระกูลแบร์ให้เก็บ ทุกคน <laughs> พักเหนื่อยก่อนนะคะ มันเยอะมากทุกคนตลอดแนวเลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะคะ เนี่ย <laughs> ก็ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็ได้พอสมควรนะคะ เก็บไปกินไปด้วย <laughs> แต่ก็เหนื่อยนะคะ <laughs> มันเยอะทุกคน มันเยอะจนแบบไม่รู้จะเก็บลูกไหนก่อนอะนะ <laughs> สนุกสนานค่ะ เก็บเอามัน <laughs> ทุกคนมันเยอะมากนะคะ ไม่รู้จะเก็บ อันไหน ก็ได้แค่นี้นะคะ วันนี้ทุกคน ค่ะ ก็โอเค เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ ไปเจอกันที่บ้านนะคะ ก็สำหรับราสเบอร์รี่ที่เราเก็บได้วันนี้นะคะ ก็จะแช่แข็งไว้นะคะ เอามาไว้ปั่นกินนะคะ เพราะว่าพอหมดฤดู ผลไม้ตระกูลแบร์แล้วนะคะ ก็ ต้องไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็น แบบแช่แข็งอยู่ดี แล้วก็ราคาก็แพงนะคะ เราสู้เก็บไว้ ปั่นเองดีกว่านะคะ ก็จะไม่ทำแยมนะคะ นี่นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็กลับมาจากเก็บราสเบอร์รี่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมา รีวิวนะคะ ผลไม้ตระกูลแบร์ช่วงฤดูร้อนในนอร์เวย์นะคะ ก็จะมีผลไม้ตระกูลแบร์มากนะคะ อย่างเช่นสตรอเบอรี่ เชอร์รี่นะคะบลูเบอรี่ ราสเบอร์รี่ เยอะเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมานะคะ รีวิวนะคะ แค่ 3 ชนิดนะคะ ก็จะมีบลูเบอรี่ ราสเบอรี่นะคะ แล้วก็ ริบ ผลไม้ตระกูลแบร์ที่นอร์เกนะคะ สามารถเก็บได้ ตามข้างทางหรือว่าในป่านะคะ ได้เลย แต่ว่าจะไม่ใช่ทุกชนิดนะคะ ที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าข้างทางนะคะ อย่างเช่นบลูเบอรี่นะคะ อย่างนี้ก็คือถ้าเป็นลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ใหญ่มากทุกคน ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นจากสวนนะคะที่เขาขายเนาะ ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็จะเป็นบลูเบอรี่ป่านะคะ ที่เราสามารถเก็บ ตามธรรมชาติได้นะคะ แล้วก็อย่าง ราสเบอร์รี่นะคะ อันนี้ก็คือเราเก็บตามข้างทางเลยนะคะ ลูกมันก็จะเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่เหมือนที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาเก็บมาจากสวนนะคะ ส่วนอันนี้ ribs นะคะ อันนี้ก็คือต้องปลูกนะคะ อันนี้แต่ว่าอันนี้คือเราเก็บมาจาก แคมปิ้งที่เขาปลูกไว้นะคะ ส่วนตามข้างทางอะไร จะไม่มีนะคะ นอกจากว่าเราจะปลูกในสวนหลังบ้านเองนะคะ แล้วก็เก็บมากิน นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ผลไม้ ตระกูลแบร์ที่นอร์เก บลูเบอร์รี่ที่ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่เขาปลูกตามสวนรสชาติมันจะหวานนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นบลูเบอร์รี่ป่าที่เก็บอ่ะมันจะเป็นเปรี้ยวอมหวานแล้วก็ลูกเล็กๆนะคะ ก็เดี๋ยวประมาณวันพุธนะคะจะออกเรือนะคะ ไปเกาะนะคะแล้วก็ จะไปเก็บ บลูเบอร์รี่ป่านะคะอีกรอบหนึ่งเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็คือ เก็บนิดเดียวนะคะแต่ว่า ไม่ได้เก็บเยอะ ก็จะไป ตกปลานะคะแล้วก็จะไป ดูเห็ดด้วยค่ะ ชิมบลูเบอร์รี่ไปแล้วเดี๋ยวเรามาชิม ราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่ที่เก็บตามป่าหรือข้างทางนะคะรสชาติจะไม่แตกต่างจาก ที่ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็คือรสชาติหวานนะคะแต่ว่าลูกมันจะเล็กกว่าที่ปลูกเท่านั้นเองนะคะ หวานมากทุกคนและมันกินง่ายนะ มันไม่มีเมล็ดมันมีเมล็ดแต่ว่า เป็นเมล็ด ที่เรากินได้นะคะกลืนได้ แล้วก็บลูเบอร์รี่เหมือนกันนะคะเป็นผลไม้ที่ กินง่ายนะคะไม่มีเมล็ด แล้วก็ อร่อยมากทุกคน จะบอกว่าสตรอเบอรี่นะครับจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่เนาะเพราะว่าคือ มันหาซื้อกินง่ายบางทีมันไม่ใช่ตามฤดูกาลนะบางทีมันก็มีขายค่ะแต่ว่า ผลไม้เนี่ย ชนิดพวกเนี้ยมันจะแบบว่า เฉพาะฤดูกาลเท่านั้นนะคะที่ไม่ได้แบบ นำเข้ามาจากต่างประเทศเนาะเดี๋ยวเรามาชิมริฟนะคะ หวานตา <laughs> ริฟเขาจะมีรสชาติแบบ เปรี้ยวๆนะทุกคนแต่ว่า ถ้ากินกับ พริกเกลือนะคะจะอร่อยเนาะ นี่แหละค่ะ ส่วนเชอร์รี่นะคะเชอร์รี่ก็กินบ่อยแล้วนะคะ <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ตช่วงนี้เชอร์รี่มาเลยกินบ่อยแล้วเมื่อวานนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมาแต่ว่าบลูเบอร์รี่ ซื้อมา เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม ริบ นะคะที่เก็บมาจากแคมปิ้งนะคะคือคุณสามีบอกว่าให้เก็บแต่พอกินนะคะแต่ว่า แอบเก็บค่ะ <laughs> เราต้องเผื่อด้วยนะคะโอ้ยถ้าซื้อก็เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆน่าจะเป็นกิโลเราก็เก็บไว้กินเนาะ นี่ ส่วนอันนี้นะคะบลูเบอร์รี่ที่ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ กล่องนี้นะคะ ก็ 49.90 โครนนะคะก็ประมาณ ถ้าเป็น เงินไทยเท่าไหร่50 150 บาทนะคะแต่ลูกมันจะใหญ่นะคะเพื่อนๆก็เลยอยากกินลูกใหญ่ๆเนาะ นี่แหละค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ดูและมีความสุขนะคะ ก็จะพยายามนะคะทำคลิปดีๆ แล้วก็ภาพสวยๆชีวิตในนอร์เวย์มาฝากบ่อยๆนะคะ แล้วก็ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ดื่มบริงกาแฟ ปั่นสดๆค่ะ อร่อยชื่นใจมากค่ะทุกคน คนเก็บใส่ถุงซิปล็อกเรียบร้อยค่ะ